พี่น้องรู้ไหมว่าถ้าเราไม่ให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บนะคะวิญญาณของคนที่เราอภัยมันจะมาอยู่ที่เราด้วยนะนั่นคือสิ่งที่อันตรายมากเพราะฉะนั้นพี่น้องยกเลิกนะคะแล้วก็รีบให้อภัยเลยเคลียร์ชีวิตเคลียร์ใจของตัวเองให้บริสุทธิ์ ในพระวจนะของพระเจ้าที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะมาจากพระคัมภีร์ยากอบบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบหกนะคะ พระคัมภีร์ยากอบบทที่ห้าข้อสิบสามถึงสิบหกนะคะบอกว่า มีใครในพวกท่านทนทุกข์หรือจงให้คนนั้นอธิษฐานมีใครร่าเริงยินดีหรือจงให้คนนั้นร้องเพลงสรรเสริญมีใครในพวกท่านเจ็บป่วยหรือจงให้คนนั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาและให้ท่านเหล่านั้นอธิษฐานเผื่อเขาและชโลมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรค พระองค์จะ และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นได้ และถ้าเขาเคยทำบาปพระองค์ก็จะทรงให้อภัยเพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรคคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและเกิดผลให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าลูกอธิษฐานที่ถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้พระเจ้าจะเป็นสิ่งที่สำแดงในชีวิตของเราพระเจ้าและเกิดผลในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้ถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้จะนำมาซึ่งการปลดปล่อยการทะลุทะลวงและการปลดแอกพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นมีฤทธิเดชและเป็นความสว่างพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานผูกมัดอำนาจมืดวิญญาณชั่วแล้วสั่งผูกมัดทุกวิญญาณที่รบกวนวิญญาณแห่งการกบฏวิญญาณของการไม่เชื่อวิญญาณที่ต่อต้านวิญญาณที่บิดเบือนทุกอย่างไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในพระวจนะของพระเจ้าแต่พระวจนะของพระเจ้าจะเป็นความจริงที่สำแดงความจริงและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้ที่ฟังจริงๆพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะทรงเป็นผู้ที่สอนเราในเช้าวันนี้ที่พระองค์จะเป็นผู้ที่สำแดงความล้ำลึกในฝ่ายวิญญาณให้กับเราได้เห็นและเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในพระวจนะตอนนี้นะคะพี่น้องอาจารย์เปาโลเนี่ยคือบอกเราอาจารย์เปาโลจะพูดเสมอว่าให้เราอธิษฐานทุกเวลานะคะให้เราอธิษฐานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะว่า คนเรานั้นมีอารมณ์หลายแบบนะคะบางครั้งเราก็มีความทุกข์บางครั้งเราก็มีความชื่นชมยินดีบางครั้งเราก็อาจจะเจ็บป่วยนะคะถูกรบกวนเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งอาจารย์เปาโลบอกว่า ในทุกสิ่งที่ท่านพูดนะคะก็คือไม่ว่าจะอารมณ์ไหนรู้สึกยังไงเราก็ต้องอธิษฐานนะคะ เพราะนั้นสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะคะเราได้รับสิทธิพิเศษ ในการอธิษฐานเชื่อมต่อกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาล พี่น้องเคยเห็นไหมว่า ดวงดาวในท้องฟ้ามันมากแค่ไหนแล้วระบบ สุริยะนะคะที่ดวงดาวหมุนรอบโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากนะคะพระเจ้าสามารถทำได้ขนาดนั้นแล้วพระเจ้าองค์นี้นะคะให้สิทธิกับเราในการที่เราจะสามารถคุยกับพระองค์ได้แล้วมีอะไรเราก็คุยต่อพระองค์ได้นะคะเพื่อว่าพระองค์ต้องการที่จะช่วยเราแล้วพระองค์ทรงฟังเราเสมอเอเมนไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิพิเศษในการที่เราเชื่อมต่อตรงกับพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ค่อยอธิษฐานถือว่าเป็นคนที่นอนหลับทับสิทธินะคะไม่ใช้สิทธิของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลสอนเราเสมอว่าเราต้องอธิษฐานตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะคะ ในสิ่งแรกนะคะอาจารย์เปาโลบอกว่ามีใครในพวกท่านทนทุกข์หรอ มีใครที่กำลังมีความทุกข์มีใครที่กำลังทนทุกข์อยู่นะคะก็ให้ผู้นั้นอธิษฐานนะคะแน่นอนนะคะอันนี้คือประเด็นแรกเลยว่าถ้าเรามีความทุกข์เรื่องอะไรนะคะมีปัญหาอะไรสิ่งแรกเลยให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะอย่าไปคุยกับคนอื่นก่อนนะคะอย่าไปแสวงหาความช่วยเหลือจากคนอื่นก่อนแล้วสุดท้ายไม่มีใครช่วยได้ค่อยกลับมาหาพระเจ้าอันนี้เป็นการเรียงลำดับที่ไม่ถูกต้องนะคะ สิ่งแรกเลยเราวิ่งหาพระเจ้าก่อนเลยนะคะแสวงหาพระเจ้าก่อนเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าจะนำเราไปพบทางออกแล้วก็เจอคำตอบเอเมนไหมคะ ไม่มีใครช่วยพี่น้องได้นะคะไม่มีใครช่วยพี่น้องได้นอกจากพระเจ้าและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราแสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์มันจะเป็นหนี้บุญคุณกันนะคะหลายครั้งข้าพเจ้าเห็นนะคะว่าคนที่แสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์เมื่อเขาได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของคนที่ช่วยเหลือเขานะคะไม่มีปากมีเสียงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย หรือบางครั้งทนไม่ไหวก็แบบว่าหนีหนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้เราแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าเป็นอันดับแรกแน่นอนพี่น้องข้าพเจ้าบอกพี่น้องได้เลยว่าพระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยเราได้ทุกอย่างพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นแหล่งความช่วยเหลือของเราเอเมนไหมคะ ข้าพเจ้าไม่เคยแสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์เลยนะคะเราไม่ใช่คนพิเศษที่ว่าจะไม่มีปัญหาอะไรปัญหาของเราก็มีเหมือนกับคนอื่นนะคะแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าเมื่อมีปัญหาข้าพเจ้าเข้าหาพระเจ้านะคะเป็นคนแรก แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นเลยนะคะเพราะว่าคำตอบความช่วยเหลือมาจากพระเจ้านะคะแล้วยิ่งทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นแล้วเพิ่มความเชื่อของเรามากขึ้นแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่งไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระองค์นะคะไม่มีปัญหาอะไรที่ใหญ่สำหรับพระองค์เลยพระเจ้าเคลื่อนแบบอัศจรรย์มากนะคะ กษัตริย์ดาวิดนะคะได้ได้พูดในสดุดีบทที่สามสิบสี่ ข้อที่สี่แล้วก็หกนะคะกษัตริย์ดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น อีกท่อนหนึ่งบอกว่าคนจนคนนี้ร้องทูลและพระยาเวห์ทรงฟังเขาและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นนะคะ พี่น้องกษัตริย์ดาวิดเองนะคะก็ไม่ได้แสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์แต่เรารู้ว่ากษัตริย์ดาวิดเขียนพระธรรมสดุดีนะคะพูดถึงความรู้สึกที่ท่านมีต่อพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าช่วยกู้กษัตริย์ดาวิดออกจากทุกสิ่งนะคะแล้วกษัตริย์ดาวิดก็ยืนยันนะคะว่าเมื่อเรากลัวและเราร้องทูลกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะปลดปล่อยเราจากความกลัวนะคะถ้าเรามีความยากลำบากอะไรก็ตามนะคะพระเจ้าก็จะช่วยกู้เราให้พ้นจากความยากลำบากเอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นพี่น้องให้พระเจ้าเป็นแหล่งความช่วยเหลือของเราไม่ใช่ที่มาจากมนุษย์นะคะ หลายครั้งเมื่อเราแสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์พี่น้องเราจะพบกับความผิดหวังนะคะเราจะรู้สึกน้อยใจเพราะว่าคนนี้ช่วยเราไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าน้อยใจนะที่แบบคนนี้ดูเหมือนจะช่วยได้แต่เขาก็ไม่ช่วยเรานะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกโกรธความรู้สึกอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรที่จะหามนุษย์เป็นที่พึ่งตั้งแต่แรกนะคะพระเจ้าบอกว่าคนที่ความวางใจอยู่ในมนุษย์นะคนนั้นก็จะล้มเหลวนะเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถเป็นที่ไว้วางใจได้แต่พระเจ้าเท่านั้นนะที่จะเป็นความไว้วางใจแล้วก็เป็นผู้ที่กู้เราโดยที่เราจะไม่พบกับความล้มเหลวเอเมนไหมคะ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความทุกข์ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะ ประเด็นที่สองก็คือท่านบอกว่า ใครล่าเริงยินดีนะคะให้คนนั้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามี ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนนี้จะมีคนบอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้อธิษฐานกับพระเจ้าเลยเพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรต้องขอพระเจ้าแล้วพระเจ้าตอบหมดแล้วตอนนี้แบบชิลมากสบายมากนะคะก็เลยหยุดการอธิษฐานอืมนะพี่น้องจะบอกว่า ให้พี่น้องนึกถึงโมเสสนะคะโมเสสเนี่ยยกไม้เท้าขึ้นเมื่อไหร่ที่โมเสสยกไม้เท้าขึ้นนะคะอิสราเอลก็มีชัยชนะแต่เมื่อไหร่ที่โมเสสเอาไม้เท้าลง อิสราเอลแพ้เช่นเดียวกันชีวิตการอธิษฐานของเราพี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องคิดว่าทุกสิ่งชิลแล้วนะคะแล้วก็หยุดอธิษฐาน พี่น้อง ปัญหาจะเกิดนะคะเราหยุดอธิษฐานไม่ได้นะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราแล้วนะคะเราโอ้โหชื่นชมยินดีมากเลยพี่น้องเราก็อธิษฐานด้วยคำสรรเสริญพระเจ้าด้วยคำขอบคุณนะคะกษัตริย์ดาวิดก็บอกเรานะคะบอกว่าในสดุดีบทที่ห้าสิบข้อสิบสี่นะคะบอกว่าจงถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้านะคะ จงถวายเครื่องบูชาด้วยการขอบพระคุณแด่พระเจ้าการขอบพระคุณคือเครื่องถวายบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะแล้วในข้อที่ยี่สิบสามนะคะบอกว่าผู้ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณก็ให้เกียรติเราอ่า เพราะฉะนั้นพระเจ้า อ่าพระเจ้าพอใจพอพระทัยในคำขอบคุณของเรานะคะคำขอบคุณของเราเป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าแล้วเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนไหมคะ เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามีความชื่นชมยินดีนะคะพี่น้องแม้กระทั่งเมื่อเรามีความทุกข์ก็ตามนะคะเมื่อเรามีความทุกข์การอธิษฐานของเราเราก็ควรขอบคุณพระเจ้าด้วย เพราะเรารู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานเรื่องของเราต่อพระเจ้าพระเจ้าจะตอบเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าเลยนะคะในเวลาที่ข้าพเจ้ามีปัญหาพี่น้องการอธิษฐานของข้าพเจ้าไม่ใช่แบบว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าเลยนะคะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งนี้สำหรับลูกลูกรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแต่พระองค์เป็นคำตอบสำหรับลูกไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับลูกโดยที่พระองค์ไม่รู้เพราะฉะนั้นลูกขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับทุกอย่างลูกรู้ว่าพระองค์จะทรงช่วยให้เกิดผลดีทุกอย่างพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าเลยนะคะ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องขออะไรจากพระเจ้าเลยนะคะเพราะว่าพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรแต่พี่น้องขอบคุณพระเจ้าไปเลยเพราะว่าพระเจ้ารู้นะคะขอบคุณที่พระองค์ทรงรู้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูกแล้วพระเจ้าเตรียมคำตอบไว้ให้กับลูกเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าเลยแล้วสิ่งนี้มันได้ผลพี่น้องเพราะว่า มารซาตาน ต้องการให้เราสงสัยในพระเจ้านะต้องการให้เราโอ้เริ่มสงสัยในพระเจ้าเริ่มแบบว่าอุ้ยพระเจ้าคงช่วยเราไม่ได้หรอกเริ่มมีความสงสัยเริ่มออกห่างจากพระเจ้านะคะเพราะว่ามีหลายคนที่มารซาตานทำงานสำเร็จนะคือ รู้สึกว่าพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานออกจากทางของพระเจ้าเลยแล้วเราได้ยินคำพยานของพี่น้องหลายคนนะบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ตอบเกือบแล้วเกือบจะหันหลังออกจากพระเจ้าแล้วนะคะ พี่น้องถ้าพระเจ้าไม่สามารถตอบคำอธิษฐานของเราได้ถ้าพระเจ้าไม่สามารถช่วยได้ถึงแม้ว่าพี่น้องออกจากทางพระเจ้าก็จะไม่มีใครช่วยได้หรอกนะคะอันเนี้ยคือ คนนั้นอาจจะวิ่งไปหาพระอื่นที่ช่วยได้พี่น้อง ไม่มีพระอื่นใดที่ให้อะไรเราฟรีๆนะคะเขาจะจะบอกนะคะเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่พระอื่นให้กับเรามันแลกกับจิตวิญญาณของเราพี่น้องซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะคะจิตวิญญาณของเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เรามานะคะแล้ว จิตวิญญาณของเราควรกลับคืนสู่พระเจ้านะคะเพราะฉะนั้น การที่เราไปไหว้พระอื่นนะเราอาจจะได้อย่างที่เราขอจริงแน่นอนมีการจ่ายราคาพี่น้องมีการจ่ายราคาบางครั้งจ่ายราคาด้วยชีวิตบางครั้งจ่ายราคาด้วยจิตวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นคำตอบเอเมนไหมคะ ไม่ต้องไปหาความช่วยเหลือจากพระอื่นนะคะเพราะว่าพระของเราเนี่ยพระเจ้าของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะคะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว อ่าประเด็น เพราะฉะนั้นถ้าเราล่าเริงยินดีให้เราขอบคุณพระเจ้าแม้กระทั่งในเวลาที่เราทุกข์ก็ตามเราก็ควรขอบคุณพระเจ้านะคะ ประเด็นที่สามก็คืออาจารย์เปาโลบอกว่า มีใครในพวกท่านเจ็บป่วยหรือนะคะ กรณีที่มีความเจ็บป่วยอาจารย์เปาโลบอกว่าหนึ่งนะคะให้คนนั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาอธิษฐานให้กับเขาและชโลมเขาด้วยน้ำมันในพระนามขององค์พระเยซูนะคะสิ่งนี้เราก็ทำกันนะคะในคริสตจักรเวลาที่ไม่มีใครเจ็บป่วย เราก็จะมีพี่น้องไปเยี่ยมมีศิษยาภิบาลไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ไปอธิษฐานเผื่อคนป่วยบางคนก็หายแต่บางคนอาจจะไม่หายนะคะบางคนอาจจะไม่หายเพราะว่ามันมีลึกกว่านั้นนะคะ แล้วการอธิษฐานนะคะการอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานให้คนไม่สบายคนเจ็บ เราอธิษฐานด้วยความเชื่อนะคะแล้วคนเจ็บนั้นก็จะหายถ้าไม่มีอะไรลึกไปกว่านั้นนะคะ ที่บ้านข้าพเจ้าอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นคำพยานนะสามีไม่สบายนะคะเป็นลิสีดวงนะคะเขานั่งไม่ได้เลยนะคะแล้วเราก็แบบอู้เขาเหมือนจะเป็นไข้นะคะเพราะว่ามันอักเสบแล้วก็แบบหน้าเนี้ยแดงแล้วก็ต้องนอนอย่างเดียว พอเรารู้ปุ๊บเราก็ไปอธิษฐานนะคะแล้วก็มีคนอื่นอธิษฐานด้วยมีแม่อธิษฐานให้ด้วยนะคะเราก็ไปอธิษฐานนะคะขอพระเจ้ารักษาเขาขอพระเจ้ารักษาเขาปรากฏว่าพอเราอธิษฐานเสร็จเราก็กลับเข้ามาที่ห้องที่เขานอนอยู่นะคะพอเข้ามาถึงปุ๊บเขาบอกว่าโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราอธิษฐานให้นะคะเขาก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยเขารู้สึกดีขึ้นแล้วโอ้รู้สึกดีขึ้นนะคะเขาก็ถามว่าแล้วยูไม่เป็นห่วงฉันมั่งเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเป็นห่วงไงก็เนี่ยเพิ่งไปอธิษฐานให้มาเนี่ยยูถึงลุกขึ้นนั่งได้เนี่ยอ่านะคะเนี่ยคือพระเจ้าตอบทันทีเลยนะคะพระเจ้าตอบทันทีแล้วเขาก็หายตั้งแต่วันนั้นนะคะก็ ไม่ได้เป็นอีกนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านี่คือคือคำอธิษฐานในการรักษาคนป่วย พี่น้องไม่ใช่กับคนเท่านั้นนะคะกับหมาก็ใช้ได้นะคะ หมาที่บ้านนะคะบักซี่ชื่อบักซี่นะคะ เป็นหมาพันธุ์บีเกิลแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องกระเพาะบ่อยๆนะคะบางครั้งเรานอนอยู่ก็จะได้ยินเสียงท้องเขาร้องกุกกักกุกกักอะไรอย่างเงี้ยคือหมาพวกนี้จะเป็นแบบลำไส้ใช่ไหมคะแล้วก็คือเขาก็จะซึมอ่า พอ เราอธิษฐานให้สามีเสร็จอ่าหมาก็ไม่สบายใช่ไหมคะ เราก็แบบว่าเอามือวางเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็อธิษฐานบ่อยๆนะแต่ว่าคือมันอาจจะไม่ไม่ได้มีความเชื่อนะแต่ครั้งนี้พอเราเรียนรู้นะเราก็ไปวางมือที่ท้องแล้วก็อธิษฐานด้วยความเชื่อพี่น้องเสียงคอกๆหยุดทันทีนะแล้วก็คือหายตั้งแต่บัดนั้นเอเมนไหมคะมันทำให้เรารู้ว่าการที่เราอธิษฐานรักษาโรคด้วยความเชื่อพระเจ้าตอบทันทีนะพระเจ้าตอบนะคะ มันเป็นไปได้แต่บางครั้งมันมีลึกกว่านั้นนะคะคือเราอธิษฐานไปแล้วคนป่วยหายแต่ว่ามันจะเป็นกลับมาอีกนะคะมันเป็นกลับมาอีกอันนี้อยู่ในประเด็นที่สามนะคะก็คือ อาจารย์บอกเปาโลบอกว่าและถ้าเขาเคยทำบาปพระองค์ก็จะทรงให้อภัยเพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกันนะคะหมายความว่า ความเจ็บป่วยบางกรณีเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณนะคะเรื่องของฝ่ายวิญญาณมีอะไรบ้างหนึ่งคือการทำบาปนะคะ การทำบาปทำให้ผู้คนเจ็บป่วยนะคะบาปก็แยกมีหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะมีบาปที่เรากระทำเองนะคะบาปที่กระทำเองนะคะบาปที่เรากระทำพี่น้องมันส่งผลให้เกิดคำสาปแช่งตามมานะคะ คำสาปแช่งตามมาแล้วในพระคัมภีร์บอกว่าคำสาปแช่งนั้นน่ะมันตกทอดไปถึงสามสี่ชั่วอายุคนนะคะซึ่งบาปนั้น เราอาจจะไม่ได้ทำเองก็ได้ถ้าเราคิดว่าเราได้สำรวจตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำบาปกับใครนะคะพี่น้องย้อนกลับไปในบรรพบุรุษของเรานะคะสี่ชั่วอายุคนมีใครที่ทำบาปบ้างนะคะเพราะว่าเรื่องของความบาปมันส่งทอดมาในเรื่องของสายสัมพันธ์หรือเป็นเขาเรียกว่า generation นะคะเป็นพันธุกรรมบาปที่ตกทอดมาเรารับผลของบรรพบุรุษที่เขาทำนะคะอันนั้นอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะมีบาปหลายอย่างที่บาปบางอย่างเราอาจจะทำให้คนเสียใจนะคะ บางครั้งพี่น้องคนเหล่านั้นนะฆ่าตัวตายนะคะ <laughs> อย่างเช่นเงินดิจิทัลนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าเขาจะให้เงินดิจิทัลแล้วยกเลิกไปครั้งหนึ่งพี่น้องมีคนฆ่าตัวตายนะฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาลองเงินดิจิทัลเนี้ยพอรู้ว่าล้มเลิกปุ๊บไปแขวนคอตายเลยข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าเงินแค่หมื่นเดียวเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งชีวิตเลยเหรอนะคะซึ่งอันเนี้ยมันมัน มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เป็นเป็นการงานของฝ่ายวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราต้องสำรวจนะว่าเราความบาปที่เรากระทำเองนะคะ อย่างเช่นเราทำให้คนอื่นเนี้ยมีความเจ็บปวดทุกข์ใจถึงขนาดอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้นะคะหรือเอ่อ บาปอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเรารู้ว่ามันเป็นผลที่มาจากการกระทำของเรานะคะ การที่เราอาอาจจะไปฉ้อโกงยักยอกใครมาพี่น้องเรื่องเงินก็สำคัญมีคนฆ่าตัวตายเพราะเรื่องเงินก็เยอะนะคะบางคนเนี่ยถูกโกงจนหมดตัวจนถึงขนาดฆ่าตัวตายนะคะอันนี้คือบาปที่มันจะส่งผลคำสาปแช่งมานะคะเพราะนั้นถ้าชีวิตของเราอยู่ในคำสาปแช่งแน่นอนว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มากับคำสาปแช่งมีหลายโรคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งเรารู้ตัวว่าตัวเราหรือบรรพบุรุษของเราทำเราต้องสารภาพบาปนั้นนะคะสารภาพบาปนั้น ต่อผู้รับใช้นะพระคัมภีร์บอกว่าให้อธิษฐานบาปต่อกันและกันนะคะหรือถ้าเราทำผิดกับพี่น้องเราไปสารภาพบาปต่อกันและกันนะคะแล้วก็จะช่วยให้คนนั้นหายโรคได้นะคะอันนี้คือบาปที่เกิดจากการกระทำของบุคคลนั้นนะคะสองคือบาปที่เกิดขึ้นจากจิตใจนะคะบาปที่เกิดเกิดขึ้นในจิตใจมีผลร้ายเท่ากันนะคะเพราะว่ามันทำให้คนนั้นเจ็บป่วยอย่างเช่น บาปในจิตใจก็คือความกลัวนะความกลัวความโกรธความขมขื่นการผูกใจเจ็บนะหรือความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดการถูกปฏิเสธ นะสาเหตุเหล่านี้ที่มันเป็นผลในจิตใจก็มีผลทำให้คนเจ็บป่วยด้วยเช่นเดียวกันนะบางคนเกลียดตัวเองนะคะเกลียดตัวเองแต่ในคริสตจักรของเราเชื่อว่าไม่มีคนที่เกลียดตัวเองนะเพราะว่าทุกคนนี่ดูดูแลตัวเองสวยมาเลยนะคะไม่มีใครปล่อยตัวเลยนะคะ แต่คนที่เกลียดตัวเองบาปคนที่เกลียดตัวเองมีนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งสามีข้าพเจ้านะคะเขาทำสิ่งที่แย่มาก แล้วพอตอนหลังข้าพเจ้ามาถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ในโหมดที่ทำร้ายตัวเองเกลียดตัวเองนะคะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สมควรได้รับสิ่งที่ดีเขาก็เลยทำลายตัวเองนะคะมีคนที่เกลียดตัวเองนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรแต่มันอาจจะมาจากความรู้สึกผิดหรืออะไรก็ตามอันนี้คือความบาปที่ จะส่งผลให้เกิดโรคโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สิ่งที่สามก็คือบาปที่มาจากสายสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณนะคะ เช่นนะคะบางครั้งเราจะเห็นเด็ก นะคะเด็กที่ เด็กบางคนเนี่ยป่วยตลอดเลยนะคะป่วยตลอดเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยนะคะอันนี้สาเหตุก็คือว่าตอนที่พ่อแม่ท้องนะคะอาจจะมีความไม่ต้องการเด็กนะคะไม่ต้องการเด็กเด็กบางคนก็ดื้อทะเลาะกับแม่ตลอดนี่เพราะว่าตอนที่แม่ท้องเขาไม่พร้อมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการเด็กคนนั้นนะคะทำให้วิญญาณชั่วฉวย ไปเป็นของมันนะคะเพราะฉะนั้นมันจะรบกวนเด็กคนนี้ตลอดเวลานะคะจนกว่าที่เราจะคนที่เป็นพ่อแม่จะยึดเด็กคนนั้นคืนนะคะแล้วก็ยกเลิก สิ่งที่เคยปฏิเสธลูกนะคะหรือบางคน ตอนเด็กเกิดมาใช่ไหมคะไม่ค่อยสบายแล้วก็ไปยกให้กับพระนู้นพระนี้นะคะก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะคะหรือบางคนนะคะเคยเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มาก่อนบางคนอาจจะเคยเป็นหมอดูนะคะเป็นหมอดูมาก่อนหรือว่าบางคนเป็นร่างทรงนะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์โดยตรงบางคนเป็นแม่มดซะด้วยซ้ำนะคะที่ต่างประเทศบ้านเราไม่มีแม่มดนะคะแต่ต่างประเทศเนี่ยบางคนเคยเป็นแม่มดมาสิ่งเหล่านี้คือสายสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณนะคะซึ่งทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหลายแบบนะคะ คือสำหรับเด็กเนี่ยเด็กก็จะป่วยนะเป็นหืดหอบอะไรพวกนี้นะคะอันนี้คือพี่น้องจริงๆแล้วโรค เกือบทุกโรคมีผลในฝ่ายวิญญาณนะคะถ้าพี่น้องได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะชีวิตดีวิถีเลิศจะบอกเราทุกอย่างว่าโรคเหล่านี้ต้นเหตุฝ่ายวิญญาณคืออะไรนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากว่าเราเนี่ยอยู่ในอิทธิพลของวิญญาณชั่วนะคะถ้าเราไม่ถอดถอนตัวเองออกมาเพราะฉะนั้นในกรณีที่ทำบาปแบบนี้นะคะเราจะต้องสารภาพบาปก่อนนะคะแล้วถึงจะหายโรคถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่มีการขุดหรือตัดสายสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณให้เราอธิษฐานเราจะหายแค่แป๊บเดียวแต่สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาอีกนะคะกลับมาอีกจนกว่าที่เราจะตัดต้นตอฝ่ายวิญญาณของโลกเอเมนไหมคะ ประเด็นที่สามนะคะ อาจารย์เปาโลบอกว่าจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรคนะคะเมื่อเรารู้ว่าพี่น้องของเราเจ็บป่วยเราก็อธิษฐานเผื่อกันและกันนะคะเพื่อที่พระเจ้าจะช่วยพี่น้องของเราหรือสำแดงให้เห็นรากของฝ่ายวิญญาณนะคะ เราอธิษฐานเผื่อผู้อื่นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเพื่อที่เราเองจะได้รับการรักษาให้หายโรคนะคะเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ที่เจ็บป่วยเพื่อให้เขาได้รับการรักษาโรคเราอธิษฐานเผื่อคนอื่นเพื่อเราเองจะได้รับการรักษาให้หายโรคเช่นพี่น้อง หลายคนนะคะ ข้าพเจ้าคนหนึ่งนะคะ ให้คนอื่นยืมตังไปเป็นแสนนะคะแล้วไม่ได้คืน เครียดมากนอนไม่หลับนะคะเครียดมากแล้วก็ไม่สบายนอนไม่หลับ แล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าอวยพรลูกหนี้ของข้าพเจ้าด้วยเถิดเพื่อที่เขาจะมีเงินมาคืนนะคะ แต่พระเจ้าไม่ให้อธิษฐานแบบนั้นนะพระเจ้าบอกว่าให้เราอธิษฐานยกหนี้ให้เขา พระเจ้าบอกว่าให้เจ้าอธิษฐานยกหนี้ให้แล้วพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ใช้เองนะคะข้าพเจ้าก็บอกว่าเงินหลายแสนเลยนะพระเจ้า <laughs> เอาเอางั้นเลยเหรอนะคะแต่ในที่สุดข้าพเจ้าอธิษฐานนะคะแล้วก็บอกว่ายกเลิกยกหนี้ให้กับเขาแล้วพระเจ้าจะเป็นผู้ใช้ให้เราเองพี่น้องเราก็หายป่วยหายเครียดนะคะปล่อยเลยปล่อยกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็คืนให้มากกว่าหลายเท่าเอเมนไหมคะ โดยเฉพาะถ้าพี่น้องของเราเป็นผู้เชื่อเหมือนกันนะคะเวลาที่เราจะให้เงินของพี่น้องเรายืมพี่น้องให้คิดไว้เลยว่าเงินนี้เราจะไม่ได้คืนนะ พร้อมที่จะให้เขานะคะพี่น้องรู้เลยไหมว่าถ้าเราให้พี่น้องของเรายืมนะคะโดยที่ไม่ขัดกับน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าพระเจ้านำเราพี่น้องไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้คืนเขาอาจจะคืนหรือไม่คืนก็ได้แต่ให้คาดหวังไว้ว่าเขาจะไม่ได้คืนแต่พระเจ้าบอกเราว่าถ้าเราให้พี่น้องของเราขอยืมเท่ากับว่าให้พระเจ้าขอยืมและถ้าเขาไม่มีคืนพระเจ้าจะคืนให้เราเองเอเมนไหมคะพร้อมกับดอกเบี้ยเจ็ดเท่าเอเมนไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นความหวังใจของเราอยู่ที่พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดความเจ็บป่วยเพราะเนื่องจากว่าความเครียดแล้วก็ ปัญหาเหล่านี้คือให้เราอธิษฐานเผื่อคนนั้นนะให้อธิษฐานเผื่อลูกหนี้ของเราให้อธิษฐานเผื่อศัตรูของเราเพื่อที่เราเองจะหายโรคไม่ใช่เขานะคะแต่เราเองเพราะว่าอาการฝ่ายวิญญาณเหล่านี้มันทำให้เราเจ็บป่วยนะคะในฝ่ายวิญญาณฝ่ายร่างกายแต่เมื่อพี่น้องยกเลิกยกหนี้ให้เขาพี่น้องก็จะดีพี่น้องรู้ไหมว่าถ้าเราไม่ให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บนะคะวิญญาณของคนที่เราอภัยมันจะมาอยู่ที่เราด้วยนะนั่นคือสิ่งที่อันตรายมากเพราะฉะนั้นพี่น้องยกเลิกนะคะแล้วก็รีบให้อภัยเลยเคลียร์ชีวิตเคลียร์ใจของตัวเองให้บริสุทธิ์เอเมนไหมคะ เมื่อเราบริสุทธิ์อาจารย์เปาโลบอกว่าคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและเกิดผลนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการเลยว่าเราอธิษฐานอะไรกับพระเจ้าพระเจ้าตอบทุกอย่างนะคะเพราะว่าเมื่อเราเคลียร์ชีวิตของเราภายนอกภายในสะอาดบริสุทธิ์นะคะ พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราเร็วมากนะคะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนะคะ จริงๆแล้ว พระเจ้าเป็นผู้ที่ตอบคำอธิษฐานอย่างง่ายอย่างเร็วมากพี่น้องนะคะพระเจ้าตอบเร็วมากๆแต่สิ่งเดียวที่ยับยั้งก็คือความบาปที่ยังอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าไม่ตอบนะคะแต่เมื่อเรา ชำระชีวิตของเรานะคะเป็นผู้ชอบธรรม พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเร็วมากนะคะเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มเซลล์วันอังคารของเราเนี่ย หลายคนชอบไปนะคะเพราะว่ามีคำพยานนะคะว่าอธิษฐานอะไรที่กลุ่มเซลล์ของเราพระเจ้าตอบเร็วมากนะคะเหมือนที่เมื่อเช้าหน่อยขึ้นมาอธิษฐานนะคะบอกว่าเราอธิษฐานเผื่อนะคะเรื่องหนึ่ง <laughs> ในประเทศไทยนะคะพระเจ้าเคลื่อนทันทีโอ้โหนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์มากนะคะพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเอเมนไหมคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าสำหรับสิทธิอำนาจที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้ในชีวิตของเราพระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์สำหรับชัยชนะในแต่ละวันของเราเรามีชัยชนะที่มาจากพระเยซูเรามีชัยชนะในการมีส่วนร่วมกับพระองค์พระเจ้าลูกอธิษฐานที่พระองค์จะทรงชำระชีวิตของเรานั้นให้สะอาดและบริสุทธิ์และเรารู้ว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมโดยความชอบธรรมขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและโดยผลของความชอบธรรมนั้นพระเจ้าช่วยเราให้เรานั้นปฏิเสธความบาปในชีวิตหรือถอนความบาปหรือ สิ่งใดก็ตามที่มันตั้งป้อมในชีวิตของเราพระเจ้าที่ยังคงให้เราทำบาปวนเวียนนั้นเราอธิษฐานสั่งทำลายป้อมในพระนามของพระเยซูและเราประกาศความชอบธรรมของพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราว่าเรามีธรรมชาติใหม่ที่ชีวิตของเรานั้นจะไม่มีบาปและเราจะไม่ทำบาปเราไม่สามารถทำบาปได้พระเจ้าเพราะว่าธรรมชาติใหม่ของเราไม่ใช่ตัวตนเก่าของเราพระเจ้าแต่ธรรมชาติของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าที่พระองค์จะทรงช่วยให้เรามีชีวิตที่ชอบธรรมอย่างบริบูรณ์ได้ทั้งภายในและภายนอกพระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราเสมอพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในการจัดเตรียมในชีวิตของเราและขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนการอันล้ำเลิศในชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์แต่ละคนพระเจ้าเราอธิษฐานเรามอบชีวิตและแผนงานของเราทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าที่พระองค์จะทรงนำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ที่มันจะเกิดผลสำเร็จพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน